สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู เขาเรียกว่า สถานที่เคยเป็นเรือนจำเก่า ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ เขตชุมชนครับ เมื่อก่อนเป็นเรือนจำนะ แต่ตอนนี้แปรสภาพเป็นที่ท่องเที่ยวแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าจะแปรสภาพได้เร็วขนาดนี้แล้ว ก็ยังมีสิ่งที่เราสังเกตเห็นเป็นว่าที่นี่คือเรือนจำเก่า จะเป็นอะไรนั้นไปดูกันครับ นี่ครับ เขาเรียกว่า หอนะ อันนี้เขาเรียกหออะไร
หอชมเมือง
ไม่เนี่ย ป้อมยามคุกเหรอ
ก็หอเก่า
หอเก่าในที่อยู่ในคุกอยู่ในเรือนจำนะท่านผู้ชมนะ ผู้คุมเขาอยู่ข้างบน เดี๋ยวทีนี้จะพาปีนกำแพงเข้าไปดูฝั่งข้างในว่ามันคืออะไร ตอนนี้เขาเปลี่ยนแปลงไปเยอะโดยที่เราดูแทบไม่รู้เลยว่าที่นี่คือเรือนจำเก่านะท่านผู้ชมนะ เนี่ยเรือนจำเก่าตรงเนี้ยสร้างมาหลายสิบปีมากเลย แต่ตอนนี้ตอนทุกคนลืมไปหมดเลยว่าที่นี่คือเรือนจำเก่าปากน้ำเมืองสมุทรปราการปึ๊บเห็นไหมเนี่ยเขาทำเป็นที่ท่องเที่ยว แล้วก็เนี่ยเป็นหอชมเมือง หอชมเมืองเขาสร้างทับเรือนจำเก่าเห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยอันนี้คือสัญลักษณ์ที่เขาจะเอาหลงเหลือไว้อยู่ให้คนได้ดูว่าที่นี่คือเรือนจำเก่าของเมืองปากน้ำนะเนี่ยเขาก็จะกลางคืนจะเปิดไฟที่สวยงามมากเลยเนี่ยทีนี้ก็จะมีบ้านประชาชนรอบๆนี่ก็เขาก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปตามของเรือนจำเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นพัฒนาสวยงามขึ้นเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยววันเสาร์อาทิตย์นี่คนมาเยอะมากเลยเพราะเด็กๆขึ้นมาชมหอชมเมืองครับท่านผู้ชมนะเวลาเราขึ้นไปข้างบนเราส่งมาข้างล่างสวยงามมากวิวสวยมากแล้วข้างบนลมเย็นสบายมีแอร์ด้วยนะสวยงามมากๆเลยนะครับ